เราเริ่มแก่แล้ว มันมีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตเยอะพอสมควรนะครับ เพิ่งรู้จริงๆนะครับพี่ ตอนที่เราเจอเพื่อนนะครับ บทสนทนามันเปลี่ยนไปแล้ว นึกออกไหมฮะตอนที่
<laughs>
แต่ก่อนคุยเรื่องบอลกัน คุยเรื่องแฟนกัน คุยเรื่องนู่นนี่กัน
ถ้าเป็นตอนนี้ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงจำเมื่อก่อนได้ป่าวะ
<laughs> มันเป็นเรื่องความหลังแล้วอะครับเอ้ยเราแก่กันมากแล้ว
<laughs>
แล้วเราก็รู้แล้วจริงๆว่ามันมีเงื่อนไขการใช้ชีวิตมากเลย เหมือนถ้าสมมติมันเป็นกระดานยาวๆใช่ไหมครับ
อืมๆๆๆๆ ครับ
แต่ก่อนอ่ะเราอยู่ต้นกระดานเลย เฮ้ยเดี๋ยวอนาคตกูทำนู่น เดี๋ยวกูคงได้ทำนี่ กูคงได้ทำนั่น เรามารู้ตัวอีกทีอ่ะ เราอยู่เลยกลางกระดานมาไกลชิบหายแล้วอ่ะ ฝันบางอย่างแม่งเป็นไปไม่ได้แล้วอะครับ เพราะว่ามึงเดินผ่านมาตั้งนานแล้ว
อืม
ที่สำคัญคือมึงเพิ่งรู้ตัวด้วย ว่าหลังจากเนี้ยมันคือโลกของผู้ใหญ่และคนแก่แล้ว มันกลับไปไม่ได้แล้วนะ